สุโขทัยค่ะ จังหวัดสุโขทัยค่ะดำเนินโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศค่ะ ที่วัดโบสถ์หมู่ที่ 1 ตำบลไกรนอก อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย นายสุชาติทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธี ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ เพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์ โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสุโขทัย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดสุโขทัย พร้อมนำทุกภาคส่วนถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวพบปะและมอบนโยบายให้แก่ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีผลงานดีเด่นตามโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 เดือน 1 ผลงาน มอบเงินทุนอุปการะเด็กกองทุนพัฒนาเด็กชนบท มอบถุงทานน้ำใจโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย และมอบพันธุ์ปลาแก่ผู้แทนจากหมู่บ้านในพื้นที่และตรวจเยี่ยมหน่วยบริการแพทย์เคลื่อนที่พอสว.จังหวัดสุโขทัย รวมทั้งหน่วยบริการประชาชนของส่วนราชการที่เปิดให้บริการอยู่ภายในบริเวณที่จัดกิจกรรม